ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่สองพฤศจิกายนนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคลั่งก่อกวนสนั่นล่าสุดเลยครับไทยของเราเดินหมากเด็ดแต่เขมรก็ยังห้าวไม่หยุดนะครับมีการเผชิญหน้ากับคณะ ไอ โอ ที ของไทยเราบริเวณช่องสายตะกูเรียกว่าไม่ยอมเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันพร้อมกับยังมีรายงานเพิ่มเติมครับฮุนเซนวิกฤตหนักอยากเปิดด่านก็มีการถอนอาวุธหนักแบบรีบเร่งเร่งด่วนสี่สิบคันทันทีแล้วก็ยังมีอัปเดตตามแนวชายแดนของไทยเราครับเขมรยังมีการก่อกวนยั่วยุไม่เลิกอย่างต่อเนื่องก็มีคลิปจากทางฝั่งของเขมรเองด้วยโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเดี๋ยวผมจะไล่เรียงจากพื้นที่บ้านหนองจานกันก่อนนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะอยากทราบความเคลื่อนไหวกันเพราะตอนนี้บริเวณบ้านหนองจานเนี่ยดูเหมือนข่าวคราวจะเงียบไปอยู่พักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยโดยบรรยากาศโดยรวมล่าสุดกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามาไม่พบชาวกัมพูชาครับเข้ามาประชิดแนวรั้วลวดหนามภายในบ้านเปรยจันของกัมพูชาแต่อย่างใดแต่ในส่วนของพื้นที่ระหว่างชายแดนก็ยังคงมีเพิงพักสีฟ้าสำหรับชาวกัมพูชาเนี่ยเข้ามาปักหลักตั้งอยู่ในพื้นที่เป็นการเตรียมการไว้ก่อนนะครับก็เป็นอัปเดตออกมาว่าตอนนี้ยังคงไม่พบกับบริเวณบ้านหนองยาแก้วนะครับก็พบเพียงแต่ว่าทหารกัมพูชาเท่านั้นแหละครับที่มีการสอดส่องติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยเราส่วนบ้านหนองจานตอนนี้นะครับก็เรียกว่าเช่นเดียวกับบ้านหนองยาแก้วเลยยังคงไม่มีชาวกัมพูชาครับเข้ามาบริเวณพื้นที่แต่อย่างใดแต่บริเวณใกล้กับป่าอ้อยหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก ครับทางกัมพูชาเนี่ยยังคงมีการตั้งเพิงพักสีฟ้าและก็มีทหารเนี่ยคอยสังเกตการอยู่ฝั่งไทยตลอดในช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นของวันนี้เลยนี่เป็นการอัปเดตและรายงานล่าสุดกับบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงขั้นตอนที่จะปักหมุดหลักเขตแดนชั่วคราวร่วมกับเขมรอยู่รวมถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่ต้องรออัปเดตกันนะครับว่าเขมรจะมีปฏิกิริยายังไงกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะว่าบ้านหนองจานเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าฮุนเซนก็ยังคงไม่กล้าที่จะผลักดันเหมือนกันนะครับแล้วก็น่าจะยื้อเวลาออกไปไม่รู้ว่าจะเป็นปีจะเป็นสองปีหรือเปล่านะอยู่ที่ว่าตกลง deadline เวลากันนะครับว่ากรอบการเจรจานั้นจะไปสู่จุดไหนบริเวณหนองจานหนองยาแก้วครับแต่ที่แน่ๆเราเนี่ยต้องยึดคืนมาให้ได้กับหกสิบสี่ไร่ที่เขมรยังปักหลักอาศัยอยู่ในตอนนี้ต้องผลักดันออกไปให้ได้นะครับกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีการเจรจาสันติภาพกันครับซึ่งเจอจากกับทหารเขมรครับที่มีการสกัดคณะ AoT ของไทยเราบอกว่าห้ามเข้าพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดแบบนี้ก็มีด้วยครับทั้งที่มีการลงนามกันออกมาแล้วว่าเฮ้ยทั้งไทยและก็เขมรนั้นจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันซึ่งจุดนี้ก็เป็นบริเวณช่องสายตะกูนะครับที่ทีม AoT ของไทยเรา หรือว่าผู้สังเกตการอาเซียนระดับอาเซียนนะครับที่ส่งตัวแทนไปเนี่ยเดินทางร่วมกับไทยเรานะซึ่งก็มีหลากหลายชาติเลยเข้ามาตรวจสอบร่วมกันนะครับดูการเก็บกู้ทุ่นระเบิดกลายเป็นว่าโป๊แตกเห็นความจริงสักทีครับเพราะถูกฝั่งเขมรขัดขวางต่อต้านทันทีครับแม้ว่าจุดนี้จะเป็นหนึ่งในสิบสามจุดที่ฝ่ายไทยเราเสนอการประชุมร่วมกัน อาร์ บี ซี ซึ่งกัมพูชาก็ตกลงกันแล้วนะครับว่าจะมีการเก็บกู้ร่วมกันโดยคณะผู้สังเกตการอาเซียนเนี่ยก็นำโดยอินโดนีเซียครับสิงคโปร์ฟิลิปปินส์และมาเลเซียซึ่งได้เข้าร่วมสังเกตการไปกับไทยเราในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยใกล้กับบริเวณบ้านสายโทครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับมีการรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานและก็ปัญหาข้อขัดข้องในการเข้าปฏิบัติการของหน่วยแล้วเราก็บอกไปนะครับว่ามีอุปสรรคสำคัญเลยก็คือไม่ได้รับความร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดจากฝั่งของเขมรเองซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับจุดนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสามจุดที่เราเสนอเขมรไปว่าจะมีการเก็บกู้ทุ่นนะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับผ่านมาเพียงแค่ยังไม่ถึงสามวันเลยแต่เขมรก็ไม่ให้ความร่วมมือแล้วนะครับนี่ขนาดเจอกับคณะทูต ไอ โอ ที อาเซียนนะระดับอาเซียนเนี่ยเขมรก็ยังไม่ให้ความสำคัญแล้วแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดคุยกับไทยเราสองต่อสองยังไงเขมรก็คุยไม่รู้เรื่องนะครับคงจะคาราคาซังกันอยู่แบบนี้ซึ่งไทยเราก็ต้องจัดให้เด็ดขาดนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขมรเองคุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะครับปลิ้นปิ้นป้อนไปหมดลิ้นไม่มีกระดูกครับเขมรก็เลยพูดได้แต่ทำไม่ได้เป็นอุปสรรคหลักอุปสรรคสำคัญเลยอีกประการหนึ่งที่ได้รับรายงานมาครับก็บริเวณช่องสายตะกูนั้นจะมีคาสิโนของทหารเขมรครับก็เลยไม่ยอมให้ด่านไทยเราเนี่ยเข้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วปราสาทตาควายก็คงยากมากๆที่เราจะสามารถเข้าไปเก็บกู้ได้ครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นแค่ทหารไทยที่เข้าไปนะแต่คณะทูต ไอ โอ ที ก็น่าจะเข้าไปไม่ได้ด้วยเพราะเขมรไม่ยอมดูสิ่งที่เขมรทำแต่ละอย่างเชื่อใจไว้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับเพราะปราสาทตาควายเองก็กำลังมีการสร้างบังเกอร์มีการสร้างฐานที่มั่นคงแข็งแรงมากแล้วต้องบอกอีกอย่างหนึ่งตามความเป็นจริงเลยครับเราอาจจะได้ปราสาทตาควายกลับคืนมาเนี่ยเป็นเรื่องยากที่สุดแล้วนะครับอาจจะเป็นเขมรที่ยึดครองไปได้ณเวลานี้แต่ก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้กับสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนของทัพภาคสองเองนะครับก็เราจะมีสันติภาพกับทหารเขมรตอนไหนไม่รู้เลยยังมีคลิปที่ทหารไทยเรากับทหารเขมรครับเผชิญหน้ากันที่ช่องซับหัวช้างห่างไปทางตะวันตกของปราสาทตาเมืองทมประมาณสี่กิโลเมตรโดยเหตุการณ์นี้ตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาฝ่ายไทยเราครับกำลังทำการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องซับหัวช้างแล้วก็พบเจอกับฝ่ายของเขมรที่กำลังลาดตระเวนเข้ามาถึงพื้นที่นะครับแล้วด่านเขมรก็พยายามแจ้งให้ด่านไทยเราหยุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดในจุดนั้นทันทีแล้วก็คงจะอ้างว่าเป็นพื้นที่ของเขมรแต่ว่าฝ่ายไทยเราไม่ได้มีการยอมแต่อย่างใดนะครับและในท้ายที่สุดนั้นเขมรก็ ต้องออกไปจากพื้นที่เพราะว่าเรายื่นคำขาดว่าเราไม่ยอมโดยเด็ดขาดแล้วถามว่าจะมีสันติภาพกี่โมงนะครับเพราะยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะตามแนวชายแดนจะเห็นหน้ากันเผชิญหน้ากันก็อยู่ที่ว่าจะมีคลิปออกมามากมายขนาดไหนนะครับนี่เป็นคลิปจากฝั่งของเขมรที่มีการถ่ายเก็บไว้ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องเผชิญกับการก่อกวนของเขมรอยู่ตลอดเวลาและสันติภาพเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเกิดในระดับภาพใหญ่ก็ตามแต่ว่าภาพเล็กภาพที่เจาะจงเฉพาะพื้นที่เนี่ยยังไงก็เกิดยากมากนะครับถ้าเกิดเขมรยังไม่ยอมแบบนี้ยังดื้อด้านแบบนี้ซึ่งภาพใหญ่เองครับล่าสุดเนี่ยเขมรก็มีการถอนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ออกจากพื้นที่ทันทีนะครับรวมถึงเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องตามข้อตกลงถอนอาวุธหนักเฟสแรกของไทย เอ ซึ่งก็จะนำกลับไปฐานที่ตั้งของกัมพูชาเองด้วยนะครับโดยจุดรวมพลของเขมรที่มีการถอนออกมาล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นปืนใหญ่อัตราจรถอนจากจอมกสารจังหวัดพระวิหารเองนะครับหลังจากมีข่าววงในของกัมพูชาเองได้มีการเตรียมพร้อมถอนอาวุธหนักออกจากชายแดนโดยสื่อกัมพูชาเองครับก็ได้ออกมาระบุว่าอาวุธหนักที่กัมพูชาถอนออกไปในระยะแรกเนี่ยก็เป็นเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวน สี่สิบ คัน และก็ปืนใหญ่อัตราจรที่นำมาจอดบริเวณถนนหมายเลข หกสิบสอง ของเขมรเองนะครับใกล้เคียงกับหน่วยทหารหน่วยหนึ่งที่มีชื่อว่าศูนย์พัฒนาครอบครัวทหารโดยก็อยู่ใกล้กับทางทิศใต้ของภูผีครับและก็ซัมเตประมาณ สามสิบ กิโลเมตรซึ่งจุดที่เขมรถอนกำลังออกไปถอนอาวุธหนักออกไปเนี่ยก็มุ่งไปทางทิศใต้ทันทีนะครับแล้วก็ต้องรอดูกันว่ากลุ่มขบวนรถดังกล่าวเนี่ยจะไปโผล่ที่ไหนกันแน่ซึ่งฝ่ายกัมพูชาผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่เปิดจุดที่ตั้งรถเหล่านี้อย่างแน่นอนโดยเมื่อวานนี้ก็มีการถอนสองจุดนะครับที่เป็นปืนใหญ่อัตราจรและก็จรวดหลายลำกล้องและที่สำคัญไปกว่านั้นครับไม่ใช่เพียงแค่เขมรที่มีการถอนอาวุธหนักแต่ว่าฝั่งไทยเราก็ถอนอาวุธหนักออกเช่นเดียวกันเรียกว่าเราเองก็ทำตามตกลงกันไปเป๊ะเลยนะครับมีการถอนทั้งอีสานใต้และก็จังหวัดสระแก้วกลับที่ตั้งปกติตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนโดยมีคณะทูต AoT เนี่ยสังเกตการด้วยเป็นทูตอาเซียนแต่ว่าเราเองก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยภาพออกมาเนื่องจากมีการกังวลหลายประการเลยทั้งเรื่องของทางการทหารความมั่นคงและก็เรื่องยุทโธปกรณ์แต่ว่าก็ยังมีจำนวนไม่น้อยที่มีการเสียใจออกมาครับโดยที่เรายังไม่สามารถทวงคืนแผ่นดินไทยในส่วนที่เขมรยึดกลับไปเนี่ยคืนมาได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปราสาทตาควายหรือว่าอีกพื้นที่อื่นๆซึ่งเขมรถอนเราก็ถอนนะครับทำตามตกลงวิถีสุภาพบุรุษแต่เขมรเนี่ยจะสุภาพบุรุษขนาดไหนก็ต้องมาดูกันการถอนอาวุธออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนฮุนเซนกลัวอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเนี่ยน่าจะกลัวเรื่องของการเปิดด่านเรื่องของคาสิโนเองเพราะล่าสุดเหมือนกันนะครับในวันนี้สำนักข่าวเขมรเองที่อยู่ในสังกัดลูกสาวของฮุนเซนครับก็ได้มีการถ่ายบรรยากาศหน้าด่านถาวรช่องจอมของไทยเราเนี่ยแต่เช้าเลยเหมือนกับมาสังเกตการว่าเมื่อไหร่ทางไทยจะเปิดด่านสักทีไหนๆก็ไปตามข้อตกลงกันแล้วเนี่ยเปิดให้สักทีเถอะแต่ว่าเรายังไม่มีการเปิดด่านแต่อย่างใดนะครับจะเปิดด่านไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เขมรมันยังไม่ทำตามสักข้อหนึ่งเลยนะครับนอกจากการถอนอาวุธหนักแล้วการถอนอาวุธหนักครับมันเป็นสิ่งที่ต้องถอนนะถ้าเกิดว่าไม่ถอนมันก็จะเป็นเรื่องแรงใจเฮ้ยว่าทำไมเขมรมีนัยยะอะไรหรือเปล่าอยากจะทำอะไรไหมเหตุผลที่ไม่ถอนก็เลยต้องถอนออกมานะครับเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ในเรื่องของการเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดผมเชื่อว่า มันก็ยังเป็นงานยากของไทยเราไม่ใช่ว่าเก็บกู้ยากนะแต่จะคุยกับเขมรเนี่ยแหละครับมันยากเพราะคุยเท่าไหร่ดูเหมือนจะยังคุยไม่รู้เรื่องเราคุยมาตลอด สามสี่ เดือนเนี่ยเขมรก็ยังไม่มีการตอบรับนี่ขณะคณะ AoT เนี่ยไปร่วมสังเกตการณ์กับไทยเรานะเขมรก็ยังไม่เก็บกู้ทุ่นระเบิดและดูเหมือนที่ท่าเนี่ยยังไม่ตั้งคณะทำงานด้วยซ้ำซึ่งฝั่งไทยเราครับตอนนี้ก็เริ่มเดินหมากแข็งเดินหมากเด็ดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเราพยายามจะเก็บกู้ให้ได้มากที่สุดแต่สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือปราสาทตาควายครับถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเก็บกู้ได้เนี่ยมันจะกลายเป็นเฮ้ยเขมรเปิดเผยที่ตั้งเปิดเผยยุทธวิธีถ้าเกิดมีรอบสองเราอาจจะเข้าตีเขมรได้ง่ายขึ้นก็ได้นะครับที่แน่ๆในวันข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าเขมรจะกลับมาอีกพร้อมกับอาวุธที่ทันสมัยมากกว่าเดิมและก็มีอานุภาพที่รุนแรงแล้วประกอบกับระยะการยิงเนี่ยที่ไกลมากยิ่งขึ้นซึ่งการที่เขมรถอนอาวุธครั้งนี้มันไม่ใช่สันติภาพที่แท้จริงเลยนะครับเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าสิบปีอาจจะกลับมาใหม่โดยเฉพาะถ้าเขมรมีเครื่องบินรบอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องกังวลและก็ติดตามเฝ้าระวังไว้ก่อนเลยนะครับแน่นอนแหละมันมาแน่ๆถ้าเกิดมันมีเครื่องบินรบเพราะขนาดมีปืนใหญ่อัตราจรมี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังท้าทายและก็ห้าวเป้งกับไทยเรามากๆนะครับเราก็ต้องจับตาดูให้ดีๆโดยเฉพาะการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการผลักดันเขมรออกไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำจริงๆนะครับช่วงนี้ก็คงเฝ้าติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนกันแบบนี้เป็นระยะยังไงคุณผู้ชมก็รออัปเดตติดตามกันได้เลยนะครับโดยเฉพาะการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่ครับกับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ตรงมานี้ เป็นภาพ ผมลามะ
ผมถามก่อนได้ไหมว่าอันนี้มาจากทางทางโน้นมาจากทางปราสาทใช่ไหม
กดกับตัวเส้น ครับ
จากหน่วยไหน
เอ่อ ติดไปที่ สี่สอง
ว่า
สี่สอง
สอง อ่าที่เป็นรองผู้พัน
ครับ
ไม่ว่าใครที่